เชื่อว่าทุกคนหาช่องทางในการติดตามชมพวกเราได้อยู่แล้วค่ะก็
เนชั่นลีกในปีนี้ค่ะถึงแม้จะไม่มีการถ่ายทอดในฟรีทีวีก็ตามแต่ทุกคนก็ยังพยายามหาช่องทางในการรับชมก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่
ประโยคนี้ที่จริงมันไม่ควรจะออกมาจากปากทัพนักตบลูกยางสาวไทยเลยนะคะในการแข่งขันระดับโลกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้แต่ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นคลิปล่าสุดนะคะที่ทางโมเมธนัชชา สุขสดแล้วก็ทางกัปตันเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยให้สัมภาษณ์ณเวลานี้ทัพสาวไทยของเราฝึกซ้อมอยู่ที่สโมสรปักกิ่งนะคะที่ประเทศจีนแล้วก็จะลุยเดือดไทยกับโปแลนด์ในวันที่ สี่ มิถุนายนเป็นนัดแรกเวลาบ่ายสองคำพูดนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นคำพูดที่แฟนๆวอลเลย์บอลฟังแล้วก็รู้สึกเออมันก็น่าเห็นใจกับการแข่งขันวอลเลย์บอลในปีนี้เหมือนกันนะคะเพราะมันมีการถ่ายทอดสดทุกปีแต่ปีนี้สาวไทยเองต้องมาพูดประโยคอะไรเหล่านี้นะคะแต่แอดก็รู้สึกว่าเอ้ยโมเมธนัชชา สุขสดพูดแล้วก็ขำๆนิดนึงนะคะที่พูดประโยคที่ว่าแต่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าทุกคนจะต้องหาช่องทางดูแบบเราให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เชื่อว่ามันมีช่องทางการถ่ายทอดสดอยู่แล้วแอดว่าทัพสาวไทยแต่ละคนเขาก็รู้แหละค่ะว่าหนึ่งช่องทางทางการเนี่ยมันมีอยู่แล้วก็คือ วี บี ที วี นะคะแอปพลิเคชันทางการของทางวอลเลย์บอลเวิลด์เขานะคะอย่างที่สองก็คือช่องทางที่แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องดูยังไงอะไรยังไงก็อันนั้นก็ตามแล้วแต่แฟนๆวอลเลย์บอลเลยนะแต่แอดย้ำไว้ตลอดว่าใครดูผ่านช่องทาง Facebook ช่องทางอื่นๆอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ใช่แอปทางการแนะนำมีสติในการดูด้วยนะคะอย่ากดลิงก์นะและตอนนี้นะคะมันก็มีข่าวลือขึ้นมานะคะว่ามีช่องถ่ายทอดสดเนี่ยได้พูดคุยกับทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วก็รอการประกาศอีกประมาณ สี่ถึงห้า วันประเทศไทยจะมีการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลเนชั่นลีกแน่ๆเรื่องนี้แอดก็ขอพูดเลยว่ามันคือเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ได้มันอาจจะเกิดขึ้นในวันที่แข่งขันวันที่ สี่ มิถุนายนที่ไทยเจอกับโปแลนด์เลยก็ได้แต่แอดรู้สึกได้ว่าเพราะมันเหลือเวลา สามถึงสี่ วันแบบนี้นะคะทางช่องฟรีทีวีที่เขาจะต้องรับหน้าที่ถ่ายทอดสดเนี่ยเขาต้องโปรโมทแล้ว หนึ่ง โปรโมทเพื่อให้แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วประเทศไทยเนี่ยรู้ว่าช่องเขาถ่ายทอดนะแล้วแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยก็จะปักหลักดูหน้าจอทีวีแล้วก็เตรียมกดช่องนั้นๆที่เขาถ่ายทอดแต่ณเวลาเนี้ยการโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่มีแอดก็เลยรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์ในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็แทบจะน้อยนิดมากๆแล้วนะคะบวกกับที่ทัพสาวไทยของเรามาพูดให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ถ้ากันเสี่ยงไว้ก่อนก็อยากจะให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยลองสมัครแอปพลิเคชัน วี บี ที วี กันสักครั้งหนึ่งค่ะแล้วทุกคนจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในการชมการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลระดับโลกจริงๆว่าเฮ้ยแอปพลิเคชันทางการระดับโลกเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะการถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลภาพมันเป็นแบบนี้เสียงมันเป็นแบบนี้มันมีให้เราดูทุกๆปีการแข่งขันที่เคยผ่านมาเลยแต่ถ้าใครยังไม่ สมัครหรือว่าสมัครไม่เป็นอะไรยังไงเนี่ยก็อาจจะรอในวันแข่งขันวันที่สี่มิถุนาก็ได้เพราะว่าวันนั้นเนี่ยแอดเชื่อว่ามันจะเป็นวันที่เป็นวันแรกที่แฟนๆวอลเลย์บอลเริ่มรู้แล้วว่าเราจะทำยังไงให้เราดูได้เราจะ search Facebook ดูวอลเลย์บอลไหมเราจะ search YouTube คำว่าดูวอลเลย์บอลไหมและสุดท้ายอ่ะ sense ในการดูของแฟนๆวอลเลย์บอลอ่ะมันจะมีขึ้นเองค่ะแล้วนัดต่อต่อไปเนี่ยแฟนๆวอลเลย์บอลก็จะรู้แล้วว่าโอเคนัดต่อจากนี้เราจะดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแต่อย่างที่บอกแอดและช่องแอดช่องของแอดยังสนับสนุนช่องทางการช่องลิขสิทธิ์ของทางวอลเลย์บอลเวิลด์นะคะแอปพลิเคชัน วี บี ที วี อยู่นอกนั้นใครดูอะไรดูได้ดูแบบมีสติห้ามกดลิงก์ห้ามกดทุกอย่างแค่นั้นเลยมิจฉาชีพกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า แอดอยู่ในวงการวอลเลย์บอลมานานนะนะคะแอดรู้เลยว่าแต่ละปีเนี่ยมันมีช่องที่มันแบบโอ้โหคิดว่า ตัวเองก็คือจะมาฉวยโอกาสกับแฟนๆวอลเลย์บอลในช่วงเวลาแบบนี้แหละค่ะมันมีเยอะค่ะการซื้อบัตรชิงแชมป์โลกก็ยังจะมีการปล่อยขายแบบปลอมกันอีกแอดก็เลยมาเตือนแฟนๆวอลเลย์บอลแล้วก็มาให้ข้อมูลทางการกับแฟนๆวอลเลย์บอลให้ได้ทราบกันนะคะดังนั้นนะคะใครสมัครวอลเลย์บอลทีวีได้แล้วยินดีด้วยหลายคนบอกว่าสมัครได้แล้วโหเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากๆในการโหลดแอปพลิเคชัน วี บี ที วี แอปพลิเคชันทางการของทางวอลเลย์บอลเวิลด์เขาเนี่ยก็นั่นแหละค่ะแอดถึงบอกแล้วว่าใครไม่ลองสมัครก็ไม่รู้แต่ถ้าใครสมัครไม่เป็นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องอะไรนะคะเพราะว่าวันแข่งขันเนี่ยจะมีช่องให้คุณดูได้แน่นอนแบบล้านเปอร์เซ็นต์แอดเข้าใจทุกคนเรื่องนี้เลยแอดอยากสอบถามแฟนๆวอลเลย์บอลหน่อยค่ะว่ารู้สึกอย่างไรคะที่ในปีนี้ทัพสาวไทยของเราเนี่ยต้องออกมาพูดในประโยคที่ว่าถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่มีฟรีทีวีให้แฟนๆวอลเลย์บอลได้ดูแต่ก็รู้ว่าแฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยจะหาช่องทางดูพวกเราให้ได้โมเมก็พูดว่ายังไงก็รู้ค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะหาช่องทางดูพวกเราให้ได้อยู่แล้วโอ้โหมันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเท่าไหร่เลยนะคะพูดแล้วก็ตกใจแล้วก็เสียใจแล้วก็เสียดายนะคะถ้าไม่มีการถ่ายทอดสดจริงๆมันเป็นปีที่เออแปลกค่ะทั้งที่ทีมชาติไทยเนี่ย full team อะไรใหม่ๆโค้ชใหม่ดาวรุ่งใหม่ดูแล้วมี passion ใหม่ๆมากขึ้นในปีนี้แต่กลับไม่มีช่องทางการถ่ายทอดสดค่ะเฮ้อพูดแล้วก็เซ็งอยู่วันยันค่ำค่ะ